ขอพี่เริ่มใหม่อีกรอบ
ได้พี่ ได้ ผมแก้ให้ แต่เสียงผมก็หายเหมือนกันเมื่อกี้
ไม่ทราบว่ามีอะไรผิดพลาดแท้ เป็นอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงเกมนี้ผมจะคุมเอง
อุ้ย
เจ็บคอหรือเปล่า คุณอยู่เฉยๆ Stop right there
ไปอาบน้ำ ไป น้ำเนี่ยไม่ต้องใช้ละเหงื่อพี่อูเนี่ยแทนน้ำเลย
จริงๆนะหน้ากากออกซิเจนไม่ได้ให้คนดูให้ผมเถอะ ที่มันต้องร่วงลงมา
เออ
พื้นมันไม่ขาวพอหรือเปล่าฮะ
beauty blogger ท่านหนึ่ง โอเคได้แล้วครับขอบคุณครับ
อ่ะ เมื่อกี้ขอเราด้วยแม่
บึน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 
เดี๋ยวผมไปหยิบเองละ
อ้าว ขี้งอนขี้น้อยใจจริงเลย
โอ้ยดนตรีไม่ได้ยินเลย ในหูเนี่ย
ไม่เป็นไรเราให้อภัยกันนะอะ
ทำไงดี
เช็ดหน้านี่ไง อ่ะทุกคนครับ อยากจะบอกว่าอ้าว luxury seat ว่างซะแล้ว
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่า Ladies and gentlemen, from now I'm going to announce the two lucky คือไม่ต้องหาว่าผมรอนะผมชื่อหยกอ่ะไปแล้ว
อ้าวเขาคงบอกว่าเราเล่นเยอะเกินไป
และที่ที่ได้ก็คือโซน B4 โรง BK C37 โซน F โรง L C06 ท่านผู้โดยสารโปรดทราบหากท่านไม่ได้นั่งหลับและรู้ตัวว่าตัวเองเป็นผู้โชคดี กรุณามองหาทีมงานที่กำลังเดินไปหาท่าน
เขามีไฟนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเขากำลังโอ้ยมาจากด้านบนเลย โอ้ยใส่เสื้อโตโต้ด้วยหรือเปล่านั่นน่ะ
สายตาคุณยาวเกิน
เพราะว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ไงฮะ
อ๋อ เออว่ะลืมขอโทษครับสายตายาวเขาใช้กับคนแก่
เป็นพี่พี่ไม่พูดอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ผมกำลังจะบอกว่าคุณมีตัวช่วย
ทำไมครับ
Samsung Galaxy S25 Ultra
เฮ้ย
คือไม่ต้องดูแบบชัวร์บอกว่าแต่นี่เขาซูมแล้วรู้เลย
ก็ถูก
ก็ถูกแต่ตรงนี้ผมใส่
คุณพูดอีก
คุณใส่ผมหน่อยสิ
ตอนนี้คุณโอเคไหมครับ
โอเคแล้วพี่เมื่อกี้มันหูดับเหมือนไม่ได้ยินอะไรแต่นี่ผมได้ยินเสียงเฉยๆแล้ว
โอเค ได้ครับ Come baby come baby baby อ๋อผมรู้แล้วฮะ เหตุเกิดจากความเหงาเพราะเราสองคนครับ
อีก
เอาใหม่นะฮะ
เย้
Yeah
โอเคมาก่อนที่เราจะส่งผู้โดยสารไปนั่ง Luxury Seat นะครับผมวันนี้เรามี
ครับ
อะไรสุดพิเศษ
คืออะไรฮะ
ผมว่าเวลาเรากินเราก็ต้องหิวป่ะเวลาเรากินเราต้องหิวอะไรวะ
ใช่ เวลาเราหิวเราก็ต้องกิน
ใช่เวลาเราขึ้นเครื่องเนี่ยเราก็ต้องมีอาหารว่าง
ใช่
เราต้องแบบทำอะไรสุดพิเศษเขาหน่อยป่ะวันนี้เราเป็นกัปตัน
ใช่ ซึ่งเมื่อกี้นะฮะเป็นตอนเช้านะครับผมก็ได้เป็นแค่เครื่องดื่มไปแต่ว่ารอบนี้นะครับ เราจะขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้โชคดีนะฮะ ถ้ามาถึงแล้วอาจจะไกลหน่อยนะครับเพราะว่าต้องเดินลงนะจากชั้น3นะครับอ้อมมาชั้น
ครับ โอเค
2ลงมาชั้น1ผู้โชคดีฝั่งนั้นมาเรียก
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็คือ
Welcome 你好ข้อมือนั้นโอ้โหเต็มเลยนะฮะ
โอเค ครับเราจะบอกระหว่างนี้นะครับเราจะบอกว่าเรามีเมนูสุดพิเศษก็คือเราจะมีแบบว่าอาหารสุดพรีเมียมที่มีแค่2ชิ้นบนโลกเท่านั้น
เดี๋ยวมีคนดึงมา
ใช่เพราะว่าเราเนี่ยทำจากต้าหัวหัวเพราะฉะนั้นก็มีแค่2ชิ้นบนโลก
เดี๋ยว ใช่ครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมผู้เล่นนี้เดี๋ยวขอเชิญเบอร์23ขึ้นมาก่อนขอเสียงหน่อยได้ไหมครับผม ไม่ใช่ขอเสียงคน23คนเดียวเลยฮะ ขอเสียงเราคนเดียวขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
เราเซ็นเลยได้ไหมครับไหนเราพูดหน่อยเร็ว ได้พี่พูดคนเดียวได้พี่เก่ง
อ่ะ วันนี้ เราจะให้ คุณทั้งสองคน你帮我存那个我要做你饭好吗？中午饭，中午的饭，然后我有6个วัตถุดิบ6个东西你帮帮我们做一下 A 还是 B 好吧？ก็คือเราจะมีวัตถุดิบทั้งหมด6อย่าง
ใช่6เซตให้เลือก
6 เซตให้เลือก
ใช่ซึ่งเราจะทำนะฮะให้เลือกคนละ3นะครับผมก็จะสลับกันไปอย่างเช่นน้องคนแรกตอบใช่ไหมฮะแล้วก็จะสลับเป็นพี่คนต่อไปเราจะมีเซตให้เลือกถึง2เซตก็คือ A กับ B โดยที่ทั้งสองท่านเนี่ยห้ามหันไปมองข้างหลังว่าจะเป็นอะไรนะครับมีแค่เฉพาะท่านผู้ชมเท่านั้นที่รู้
ใช่ Ladies and gentlemen ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
จากนี้ชีซา
จาดีชีเซอร์ เอ๊
นี่
เอาล่ะฮะ อาหารของเราวันนี้จะมีแค่พิเศษกับพิเศษมาก今天的菜只有特别然后牛特别666特别โอเค very special and super premium special yes
ผมว่าเราพูดภาษาปกติเลยพี่
โอเค เราช่วยเขาเพราะว่ามันไม่มีภาษาให้เขา
อ๋อโอเค
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวภาพข้างหลังจะขึ้นนะนี่จือขั้นจิ้นโถ
อ่า
มองไปข้างหน้า ห้ามโกงนะ ไม่งั้นพี่ให้น้องจดลงในสมุดนะกิฟเราน่ารักมาก
จริง
มันคือตัวอะไรนะมันคือตัวอะไรนะ ที่มันมีสมุดจดความแค้นอะ
อุ้ย อุ้ยกิฟน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมมันชื่ออะไรนะ มีอะไรนะคิอะไรวะ ที่มันเคยที่สกูปี้ก็มีอะ
คิตตี้เหรอ
ไม่ใช่คุโรมิ
อ๋อ
ใช่ปะ
ใช่ไหม
ใช่แต่น้องเขาบอกไม่ใช่ตัวบนหัวหนูเลยค่ะ
ไม่ใช่โตบนหูหูอะไรโตบนหัวหนูคือหันนั้นเดี๋ยว
หันฝั่งนู้นนี่พี่หมายถึงฝั่งนี้
นี่
อ้าว
อ้าวพี่จะว่าผมเป็นแบบเหมือนน่ารักเหมือนคุโรมิใช่ไหม
ก็ถูก
เออ
ก็ถูกพูดอีกก็ถูกอีก เรามาเรื่องวัตถุดิบอย่างแรกกัน
ได้
ไป the first วัตถุดิบคืออะไรวะภาษาอังกฤษ ingredient เก่งมาก
ingredient ใช่
โอเค the first ingredient น้องเลือกก่อนห้ามหันไปนะ A กับ B น้องเลือกอะไรครับ ช่วยกันหน่อยอะไรดี
เอค่ะ
และ A ที่เราเลือกก็คือขนมปังขาว white bread
โอ้โห เฮ้ยห้ามหันไปมองอ้าว
เฉลยแล้วไงเฉลยได้
อ๋อเฉลยแล้วอ๋อโอเคโอเค
ได้
เออแล้วทำไมโฮวิไม่น่ากินตรงไหน
อ่ะ
โอ้โห
ไม่เป็นไร ก็ขนมปังขาวมันก็น่ากินอยู่นะ
เออไปกันต่อนะฮะไป
ห้ามหันนะอันแรกเราเป็นขนมปังขาวอันที่สองครับผมหมี่ฉวน A 还是 B 你听听一下你听听一下 A หรือ B ฮะ A คือผักกาดหอม คือกะแรกแรกนะมาออกแนวแบบกะอร่อยแล้วพอมาที่สองออกแนวรักษาสุขภาพ
เออ
อ่ะ
เออ
ต่อไปครับอัพโหลด
มาครับห้ามหันหลังนะ ดูดิชิ้นต่อไป ให้เลือกนะฮะระหว่าง A กับ B เลือกอะไรครับ
และ A ก็คือมะเขือเทศสไลด์หรือมะเขือเทศเบอร์เรอร์
อ๋อลูกใหญ่ใช่ไหมก็เลยเป็นเบอร์เลอร์
ถ้าเป็นลูกเล็กจะเป็นเบอร์รี่
เบอร์รี่โอ้โห มุกนี้นึกว่าจะไม่ได้ยินนะได้ยินมาครั้งล่าสุดคือตอนเป็นต่อเล่น
โอ้แก่เก่ามาก
เก่ามาก
ต่อไปนะครับผม
ยังไม่ ครับ
来到第四个，你选 A 还是 B？ A 还是 B？ B และ B คือเยลลี่เบคอน
โอเค เฮ้ย มันจะเข้ากันไหมนะ
ไม่เป็นไรมันออกจากแนวหวานๆหนึบๆนิดนึง
ดึบๆหวานๆโอเคไปอย่างสุดท้าย
ใช่
แล้วอย่าง
ยังอันที่ห้า
อันที่ห้า
ใช่
นะครับอันที่ห้าเดี๋ยวพี่ให้หนูเลือก
โอ้
ระหว่าง A กับ B แต่พี่ว่า B น่ากินน่ากิน อะไร
เออบีเนาะนี่ว่าบีน่ากินมากเลยอ่ะ
เชื่อพี่ เชื่อพี่ เชื่อพี่เดี๋ยวติดกินพี่ไปแล้วเนี่ยเชื่อพี่เดี๋ยวสักครั้งเถอะพี่ไหว้ พี่ไหว้ละ อ่ะ
และเราเลือก
B ก็ได้ค่ะ
และบีคือกล้วยหอมหั่นแว่น
ชอบกินกล้วยปะ ชอบกินกล้วยปะ เออกล้วยมันอร่อยใช่ไหม
จริง
เออ
ทั้งกล้วยฉาบทั้งเค้กไอศกรีมกล้วยหอมทอง
เออแล้วเมื่อกี้ให้เลือก A อยู่เลยโอ้โห
พี่ก็เลือกบี
อ๋อ โอเค
最后一个你要存 A 还是 B？ A หรือ B ครับ
B
B
และ B คือ แจมสตรอเบอรี่美国แจม美国เท่าไหม
อืม
โอ้ยตายแล้วแก
นี่ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
ครบแล้วมาเดี๋ยวเรามารังสรรค์เมนูสุดพิเศษให้เลยดีกว่า
ใช่ครับเดี๋ยวเชิญที่นั่งเลยนะครับ
เชิญได้นั่งได้ที่นั่งได้เลยครับ
Please go to your seat and don't forget to sit to fasten your seat belt ส่วนผมเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์ออกมาฮะซึ่งอุปกรณ์อยู่ฝั่งนู้นด้วยซ้ำเฮ้ยไป
โทษครับ เดี๋ยวผมพาไปครับ
วูโอ้โอ้ งงกันดิ skill ใหม่ผม เป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ skill นี้ผมต้องบอกว่าผมได้มาจากเพื่อนผมที่ชื่อว่ามางนะฮะ มับชื่อมางวงแบมฮะอะอายะอ่อมฮะ ตอนนั้นอยู่ชมรมทิวโฟกซองครับ แล้วมางก็ร้องเพลงนี้ Please please จริงๆวันนี้มางอยู่ไหมฮะ อยู่ด้วยเหรอเสียงดังทะลุเข้ามาเลยอ่ะ สวัสดียินดีต้อนรับขอบคุณที่มานะอยู่ฝั่งนู้นด้วยซ้ำ เอาจริงๆพูดจริงไม่เห็นเว้ย ไม่เห็นอยู่ฝั่งไหนนะ อยู่ไหนอะ อยู่นี่ อ๋ออยู่นี่เองโอเคจะได้ไม่เดินไปใกล้ๆแถวนี้ ล้อเล่น ล้อเล่นคือเพื่อนผมขายไอติมอยู่ อ่ะวัตถุดิบนะครับที่เราเลือกนะครับผมก็จะมีนี่ครับผมการเตรียมตัว นี่ขนมปังขาวนะครับผมโอ้ my god ซึ่งมันสามารถแยก layer ไม่ได้ โอ้โหพี่อากาศมันก็ไม่ได้ร้อนนะ เหนียวเลยอ่ะแล้วก็มีนี่ครับผมผักนะฮะ ไม่มีโปรตีนเลยนะครับมื้อนี้ อ๋อมี แต่ไม่เป็นไรครับในเมื่อเราผ่านรายการกุ๊ก สุกฟินเฮ้ย ทำไมกุ๊กสุกฟิน เราก็จะทำเมนูพวกนี้ได้ง่ายมากๆนะครับผมอ่ะอันดับแรกนะครับผมกุมมือรอออฟโรดแบบนี้นะฮะ เป็นไงครับทุกคนสนุกไหมครับ Are you do you have fun เอาใหม่
มาแล้วผมกลับมาแล้วกลับมาแล้วอุ้ย
เอากลับมาละโอ้พี่กำลัง speak อังกฤษเลย
อุ้ย ได้ยินแล้ว
ครับ
ได้ยินแล้ว
คุณ ใส่ถุงมือครับ
แป๊บนึงพี่ ขอดึงออกก่อน เพราะว่าอันนี้จะเป็นวัตถุดิบพิเศษให้พี่ต้าอู๋กินนะฮะ
อ้าว
เราเล่นเราเล่น
โอ้ไม่รักกันเลย
ไม่รักแล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่ ฝั่งนี้ด้วยน้อง
โอเคอุ้ย
นี่
โห
คุณอย่ามองข้ามความหวังดีของผมได้ไหม
บริการทุกระดับประทับใจ
ใช่ ตั้งแต่หมาบ้านยังหมาวัดนะฮะ
อ่ะ อันนี้แปลก
โอเค
ๆโอเค ซึ่งวัตถุดิบของท่านแรก
คุณเดี๋ยวผมเป็นลูกมือคุณเอง
เป็นลูกมือได้อ่ะ เขาแรกเป็นขนมปังขาวใช่ไหม
ครับ
สิ่งนี้อ่ะคุณแต่งหน้าต่อว่าแล้ วส่งมาอย่างนี้
อ่ะ โห พูดจริงนะไม่รู้จะเอาอะไรลงก่อนเลย
แต่งหน้านี่ต้องใช้อะไร
อยู่แล้ว cushion ของพวกเราทั้งคู่
บักเน่นะฮะ
เราต้องใส่โปรตีนเยอะหน่อย กลัวแบบกลัวไม่คุ้มค่า ไม่ต้องกลัวนะครับเห็นว่าเป็นเนื้อแดงๆแบบนี้ฮะ
โอ้โห
มันเป็นแบบเขาเรียกว่ากินแบบแรได้
เดี๋ยวนะคือเดี๋ยว
พี่กลัวเขาไม่อิ่ม
กลัวไม่อิ่ม
คำถามเดียวเลยเราจะตัดขาดไหม ตามด้วยกลุ่ม
พี่จะตัดขาดกันเลยเหรอ
เฮ้ย พี่ว่าต้อง top อะไรด้วยมันตัดกันหน่อย พี่ว่าเอาผักไปแค่นี้พอ
มันไม่ใช่ 4 ปีที่อยู่ด้วยกันมาไม่มีความหมายใช่ปะ
왜? 나는
네. 그럼
그ดมอะไร 저는 나는
네.
그 염이
보고 싶어요. พอเหอะพูดดูเรื่องแค่นี้แหละ เอ๊ะ
하지마
ไม่มา
사랑해 사랑해 ไงกะ ไม่ได้เสียค่าลิขสิทธิ์มา
เนกา เน เกชา
กูเฮ้ยอย่างนี้เราก็ไม่ครบ7 คำไปดิ
โอเคอ่ะ
แล้วเราต้องตัดครึ่งป่ะคุณ
อืม
อะไรที่มันเสี่ยงภัยเดี๋ยวผมโอ้โห คุณจำมีมันหนึ่งได้ปะ คุณจำมีมันหนึ่งได้ปะ
อะไร
ที่ผมใส่ถุงมือ แล้วมือเปล่าจับ แล้ว
คือ ทำทำไมอ่ะมาเราตัดเค้กกันเฮ้ยไม่ใช่เค้ก แซนด์วิช
แต่สำเนียงดิ
เออว่ะ
ใช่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 
โอ
เขาบอกว่าตัดให้กระชับกระชับได้เลยเขาเขียนมากระชับกระชับได้เลย
้
หมายถึงตัดหรือพวกเราฮะ
ก็พี่เล่นใส่ซะโอ้โหเบคอนพี่เนี่ยเหนียวเหนียว
โอ้ยแต่มัน feel like a cheese นะ
พี่วันหลังนะพี่รับมาก่อนนะมีดอ่ะ
นี่ครับ โอเค โอ้ยน่ากินหุยน่ากิน น่ากินแต่กินได้หรือเปล่าอีกเรื่อง
กินได้ของที่ให้แบบว่า
มันกินได้มันกินได้ แต่เป็นพี่พี่ไม่กิน
พี่เขาเสียใจนะเขานั่งฟังอยู่เนี่ย
เราลืมทาอะไรรู้ป่ะแจมสตรอเบอรี่ซึ่งเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
เรา decorate ข้างหน้าไปเอาลง ตัดขาวันนี้ เรียบร้อย
เป็นป่ะ abstract
โอเคฮะคุณเดี๋ยวเราเอาไปวางบนนี้แล้วเดี๋ยวเราไปด้วยกันส่วนตรงโต๊ะนี้ทิ้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวทีมงานเขาก็จะออกมารับแน่ๆ
อุ้ยพี่โพลิสพี่เนี่ยอยู่ยาวเหมือนกัน
เห็นปะล่ะ ไม่เชื่อลองดู
No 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 no
อุ้ยอุ้ย ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาโรสเหมือนศิลปินแต่ผมเหมือนอาแปะขายผัก เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองมีอันนี้พาดคออยู่
แต่ว่าพี่ไม่อ๋อพี่ไม่ได้มีตัวนอก มีชั้นเดียว
ไม่เชื่อดูนี่นะ5 6 7 8ป้าป้ามามา
เรามาเสิร์ฟให้ดีกว่านะครับ
พี่ผมเหมือนเหล่าไหม เหล่ากงอะ เอาโรแล้วพี่เหมือนเหล่าไหม พี่เหมือนเหล่ากงผมโรเลย เหล่าม่าเหล่ากงไงอาม่าก็มีเหล่าม่า อากงก็มีอะไร ผมเป็นเหล่าโจกงผมแค่อยากเป็นเหล่ากงเขา
ฝนตกเหรอพี่ใช่ปะ ไม่ตกปะ
เออ
อ๋อ
มา
มาเหอะ นอกจากเป๊ปซี่ที่ซ่านะฮะก็ยังมีหูผมตอนนี้ที่ซ่า
เดี๋ยวเราเสิร์ฟเป็นอาหารเลยก่อน
เราเสิร์ฟเป็นอาหารก่อน
นี่คุณน้องกิฟ
โอเคได้อ่ะ
เดี๋ยวเราเสิร์ฟเข้าคู่อย่างนี้นี่แหละ
1 2 3
ขออนุญาตพี่เปิดให้นะ นี่นะครับอย่าชนกันนะ เอารถมา กินกันหน่อย1 2 3หันซีไอออก และ แค่หน้าร้อนไม่จะมาใจร้ายแค่หน้าใจมันจะมา อ้าว อ่ะ
Enjoy นะครับ Enjoy
ตอนนี้ เดี๋ยวคือต้องบอกว่า เฮ้ย พี่ได้ยินเสียงในหูครับ
เฮ้ยอะไร
ครับ ตอนนี้เลยเหรอ อ้าว ตอนนี้นะ ใช่เหรอ แซนด์วิชเนี่ยเหรอ บินด่วนแล้ว ลงไปแล้วเนาะ
แป๊บนึงนะพี่
น้ำแก้วเดียวกันเราก็ดูดกันมาแล้ว แค่นี้จิ๊บจิ๊บ ไปก่อนแล้ว
คือ ผมว่าบางอย่างเนี่ยมันเมื่อกี้นะเราตั้งใจทำมันมากนะครับแต่ว่ามันอาจจะแบบมีอุปสรรคในการมีดแบบหั่นก็ไม่ขาดบ้างมันอาจจะมีผิดแผนกันไปบ้าง เพราะฉะนั้นผมว่าแต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นดีเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมอยากร้องเพลงนี้ให้ทุกคนฟังนะครับ พี่แพน let's go